มัน100ซื้อไข่มันแผงหนึ่งเลยน่ะ
สวัสดีครับ กินผัดหนู
แล้วก็
ผัดหนูครับผัดหนูมาแล้ว
เงินบอกร้อย 100ซื้อไข่มันแผงหนึ่ง
เดี๋ยวลงไปเบิ้ง
ซื้อไข่ไปเฮ็ดบุญ
โอ้ กล่องหักซะเหรอ อ่ะกินข้าว
โอ้กล่องมันลงหมด
กินข้าวลูกเพจ
อีเอียงคอ
แซ่บครับ ผัดหนู
เสื้อไปไว้อันนั้นเห็นบ่อันเอียงว่าตู้ปันสุก
ตู้ปันสุกเอามาม่าไปไว้
แซ่บ
บอกเลยอยากกินนม
เพื่อนครับ
มาม่าไปไว้อยากกินนมหน่อยเนาะ ไอ้บ่เอื้อยบ่เอาอีแผวจะพ้นไอ้ง้อผู้เดียว
เสียมต้องใส่เอาตีพร้อม
แกะข้าวก่อนแกะข้าวก่อน
ขอบคุณกันเหลือได้ขนมไป
อย่างอยู่เนาะมากินกันครับ ช่วงนี้ตลกจะคว้างมานั่งเมาโทรศัพท์เนาะ <laughs> เออ มาครับกินกัน แกะข้าวกัน บอกสองสาวครับบอกสองสาว
เสื้อ ชิมเอ้ยชิม
จิ้มมึงไหม
เนาะ
บ่ขาวบ่มีกินบ่มีหยัง
อืม
เหมือนใน
ผัดกะเพราเหรอ
กะเพราหมูไหม
อืม
กะเพราหมูสับไหม แต่ว่ารสชาติมันดีกว่า
ครับ
เอาไปไอ้แววเหรอบ่
รสชาติดีกว่า
กับแกล้มทันเลิศครับ มาดู มาดูครับไม่รู้ว่าดู
เอาไปนะ
เออหาคุยอีก
คนเลย เอาหอมมาหั่นคนเลย
มาดู
ขวหมดแล้วนะ เฮ็ดอัน ดิบอยู่บ่
มีผู้ใดกินดิบแล้ว
ไม่ใครกินดิบไปเนาะ
ไม่มีใครกินดิบแล้ว
สิขัวมันเลยสนุกสิขัวแล้วได้สิมา คน
คนจะเลือดพอ
ครับครับครับ
ไหน
ว่า
พอไปเปลี่ยนฟิล์มมาไหม
โทรศัพท์ที่เด็ด
อืม
แน่นอนแต่ว่าเปิด
แล้วเข้ามา
ช่วงนี้กับคนโตกันรักษาสุขภาพกันนะครับ ไม่ยังหรอก
ดูนี่2,000
เขาว่าไอ้โควิดมันยาแอลกอฮอล์บ่ผมก็ ซัดมือละ2 ขวดหมดแล้ว
บ่เคยกินดอกพี่น้อง มันกินดูนานที่ดำ นี่เบิ่งแต่หนาวรถทั้งตัว
นะ กล้องงามเหมือนกันเลยนะ
อย่าโอม อีกครั้งหนึ่งอ่ะ
โอเคแล้ว ผัดหนู
โทรศัพท์ราคา
ไป
20,000
ไปเออ
ต่อไปพัฒนาอยู่
ได้เหรอ
อืม ผมมา
ไปเหรอ
กล้องจะตกแล้ว
ไม่ใช่หรอก
กล้องจะตก
ไม่
สีไหนสี
ที่ชนกล้อง
ไม่แต่ว่าอย่าไปซูนนะ
อย่าไปซูมกล้องกล้องมันจะตกแตก
ห้ามซูนนะ
อ่อนเลย
แด่แด่แด่
อืม
แด่
PUBG มันบ่มันบ่เอ้ยมันแหม Free Fire มันมันบ่คือ PUBG
มันก็เริ่มจาก
อืม
Free Fire แหละ
แซ่บครับโอ้ยถอดเสื้ออยู่เดี๋ยวทุเรศเบิดเอาให้
ก็กินเล่นยังวะ
โอ้
ลองลงดีๆลองลงดีๆนั่ง
เหงื่อหน่อยเลย
ขัดสมาธิคือพ่อแล้ว
แก่ข้าวไปเหงื่อหน่อยทั้งซาเลย
โอ้โมแมนน้องน้อง
เอ็ม
อิหยัง
น้องว่ามันพ่อ
เอาโหลดที่ล่ะ
อ่ะ
ติดตั้ง
ก็แต่
อ้วนเนี่ยดูดาวน์โหลดของพ่ออีกเลย
ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเลย
ดีกว่า
ได้เลย ประมาณชั่วโมงทำมาใส่ไฟอ่ะ บ่ได้ <coughs> โหลดบ่ได้ มันเลย
ผมไม่ได้หรอก ใส่ไว้ใช้อย่างเดียว
ไอ้มันไง
เคยโหลดแล้วซุ่มนี่ อันเก่าพวกอันเก่า
พูดว่าอยากโหลดนะ
ครับ
พูดว่าอยากโหลด
บ่โหลดก็เอาไว้ก่อนจะต่อโหลด
อากินอย่างครับ
ว่าจะโหลดเกมนี่
ผู้รักผู้ใหญ่มันเอามาฝาก
เกมเครื่องบิน
ครับ รู้แล้วบ่เนี่ย เอาไฟไฟนี่เด้ไฟไฟที่บ้านเหรอ
อืมเรียนไม่ได้
สวัสดีครับยังสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
กินไปเรียนมาเดี๋ยวก็จริงจังโหลด เพราะว่ากล่องคือหักก้อน
ตะกี้ อะไรกันนะ นี่ดีไปเรียนกันเดินเรือนะลูก การเดินเรือน่ะ เมืองไทยเฮามันเฮ็ดแต่ <coughs> ลูกต้องเป็นพยาบาลเป็นหมอเป็นครูเป็นตำรวจไปเถอะเป็นทหารไปเถอะ คุณบ่รู้ล่ะการเดินเรือนี่ เงินดีหาได้
วิศวะก็พอแล้วละ ก็เดาได้แล้ว
โอ้ การเดินเรือน่ะค่าก็สบายเด้อ เป็นเรือสมุทรเนาะ
วิศวะก็ดีเด้พี่น้องกันบ่วิศวกะ
ฮ้อน ไปทำบุญมาแล้วก็เห็นกันเนาะครับเนาะ
โอ้แต่วันยาวเนี่ย
ก็แชร์ให้เบิ่งเลยเด้อก็
ตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
ถ่ายรูปลงให้เบิ่งนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับที่ร่วมทำบุญนำ ก็สิไปเรื่อยๆนะครับ
แก
ช่วงนี้วัดเพิ่น ก็ บ่ค่อยพร้อมปานใด โรคมันหลายเนาะโควิดมันก็บ่ค่อยนั่นปานใด
โควิด-19โดน
อื
บักอยู่ปะจริง
มอืมอืม
อ้อมกินหมดหรือยัง
สวัสดีจ้าสวัสดี
ตัดออกแท้
มันตัวให้เจ้าไปหรอก
ฮะ
มันตัวให้เจ้าไปหรอก
คันมันยาวมันส่งมาเลย
มันก็ต้องเอาคอมมาเสียบโทรศัพท์ใส่เลย
ไปเร็ว
ดึงลิงก์เข้าไป ได้
คอมมันก็ต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมมาอีกเนี่ย
เอาไปกิน
โทรศัพท์ที่ส่งมาได้ก็ส่งแล้ว
บ่
กินน้ำส้ม
มันไงไฟมันไง
ส่งได้แค่หาที่น่ะ
กินแล้วก็ไปเล่น
เดือเดือเดือ
ได้
เดือเดือเดือ
บ่ใจเย็นๆก็ได้
เนาะ ได้เลย ลูกหลานเนาะเขาบางมวลมันซีเรียสดอก อยู่น้ำกันลูกหลาน
สบายสบาย
ชีวิต อีสานพัดทินครับ <laughs> กับความจนมันน่ากลัวนะครับก็เลยเรามาหางานทำแถวนี้แหละ
บ่ได้ขี่เฟอร์รารี่
ก็บ่ได้กินเมื่อไร ต้องเสือเล็กไหนเอา
อืม
ไปลำไปรวยๆเนาะ ควายลอยโตนี่ล่ะที่มากันไหน <laughs> อ่ะเมื่อลำมารวยแล้วครับต้องควายลอยโตอยู่ทงอยู่นั่นน่ะ
ไว้ไหนดู เอาด่านไหนพ่อ
อืม
พ่อเอาด่านรถแข่งไหน
ขายส่ง
ใช่แล้วบ่โดนพับจีได้ไป
ไก่กระโดดเลย
เสียงดังเล็กน้อยครับครอบครัวใหญ่ครับลูกหลานหลายทั้งลูกทั้งหลานครับ ก็ ให้เบิ้งกันล่ะว่าวิถีชีวิตเนาะเลิกงานวันหยุดจังซี่ล่ะ กินกันม่วนเฮฮาปาร์ตี้กัน เฮ็ดงานก็ซีเรียสมาแล้ว สิให้มันสิไม่ให้มันซีเรียสอีกมันอยู่บ้านมันก็ต้องปลดปล่อยกันแน่ล่ะ
อืม น้ำ
ถ้าพร้อมแล้วก็ได้
อ่า
ที่หนึ่งแล้ว
มันยาวมันยาวมันต้องตัดต่อมันมีคนเบิ่ง
บ่ตัดเลยใส่จังซี่ล่ะ
มันมีไผ
จังซี่ล่ะ
เสียเวลาเบิ่งยาว
อืม
คันผู้ใดมาติดตามนี่เบิ่งยาวแท้
อืม
<coughs> เบิ่งจนจบพุ่น
อันนี้ อันนี้บ่ตัดต่อแล้วครับสิปล่อยยาวๆเลยกินกันเลย
เออเอฟ มี FC นี่เขาสิเบิ่งยาวๆจนจบเลย
กินกันยาวๆไปเลย นี่ตัดต่อให้หยังเนาะ ก็ อยู่หาแรงอยู่ข้างหลังเบิ่งกันไปนั่นแหละครับ ครับ เมื่อนบ่รถเพิ่นเลย
บ่โดด
ใช้บ่เลย
ยังบ่
รถมาแม่ แซ่บครับ นี่แหละเขานี่ดอกเดี๋ยวงานมา มันหยุด จวด กับแก้ม แต่ก็แยกย้ายนอนไผนอนมันครับ นี่ก็ธรรมชาติเนาะชีวิต
เสียงดังเสียงดังเสียงดัง
เขาก็ สิว่ารวยบ่
อืมเสียงดัง
ความว่ารวยนี่มันต้องมีเงินเท่าไหร่ครับ
เสียงดัง
ผมจะพูดเท่านั้นล่ะ
เสียงดังเบาเสียง เบาเสียง
คำว่ารวยอ่ะมันต้องมีเงินเท่าไหร่
ตาย
และ ผมเห็นคนรวย
โอ้บักฮาเนี่ยมันแรง
ทำไมคนรวยเขาต้องทำงานด้วย
ท้องเหรอ
ตอบผมมานะครับผู้ใดหู้เนี่ยตอบผมมาเนี่ยมาตรฐานเอามันเอาอะไรวัดว่ามันรวยบ่รวยน่ะ
เบาเสียงเบาเสียง <coughs> เบาเสียง เบาเสียง
โอ้หมอบตายหมอบ
คนรวยเขาก็ยังเฮ็ดงาน
ตายหมอบว้า
แต่แสดงว่าผมก็รวยด้วยสั่นน่ะผมก็เฮ็ดงานผมก็รวยด้วยสั่นน่ะ
ด้วยสุคนเหรอ
เห็นบ่ มันจะเอามาตรฐานไหนมาวัดว่ารวยบ่รวยอ่ะ เห็นบ่ล่ะ
มีอยู่มีกินก็พอแล้วบ่ขาดกินขาดใช้
กินอิ่มหรือยัง
เอือ
คนรวยจะเฮ็ดงาน
อิ่มแล้ว
กรรมกร บ้านเฮาก็จะเฮ็ดงานกันอยู่
กินน้ำ
ผู้เฒ่ายังเฮ็ดงานกันเอา
คนรวยเขาก็เฮ็ดงานคือกัน
โอ้กินหมดเลยวะ
แล้วมันเอามาตรฐานใดมาวัดว่าคนรวยคนบ่รวยอ่ะ หรือเขามีกำลังซื้อจังซี่บ่ กำลังซื้อกูก็มีกำลังซื้อกันนี่ล่ะ <laughs> ก็บ่ได้ต่างกันหรอก
โอ้ยยังรอเมื่อกี้ เคย
สังคมมันสร้างมาตรฐานใส่กันตัว โอ้ โหเหงื่อแตกเลย โอ้หนาใสเถอะวะ หนาใสดีวะ ติดต่อมาครับผมอยู่โฆษณาสบู่ตัวนึงอยู่ผมใส่มานี่ สิได้ยังวะ กันผมพอตะกอนไอ้ ผมเป็นซิวหลายนะหน้าผมอยู่ว่าเป็นหลุมเลย สิได้ยังวะโอ้อีผมพอตะโดดนึงวะปวดแง่งสุดแง่ง
สปอนเซอร์ถามว่าอายุเท่าไหร่วะท่านสปอนเซอร์ถาม
18ครับ18
ตอนนี้ที่40แล้วเด้อเบิ่งเอาเด้อ เบิ่งหนาวด้วย
ที่เจ็ดต่างหาก ป้าป้า
เดี๋ยว นี่ลูกนี่หลานนะครับกับลูกลูกสาว มวนครับ
ไม่ใส่งั้นหรอเออ
ก็ยังว่าเอาลูกเราไปให้แม่เลี้ยงอยู่บ้าน เดี๋ยวผมสิบอกบอกเรื่องเอา มึงเห็นงั้นมึงเอาลูกทิ้งไว้บ้านจังซี่ล่ะ มันก็ซ้ำ อะไรก็เกินกำพร้าแล้วล่ะว่าไงซะ แม่นบ่ล่ะ
เอากินแค่นี้
มาดูลูกพี่
แมน
มันก็ซ้ำกำพร้าล่ะ
อืมไม่ดีเลย
คือบอกลูกไว้บ้านผู้ใดก็ถามผมหลายคนว่าลูกไว้บ้านก็
ไม่ดี นะ
ไปด้วย
เอาลูกไว้บ้าน
ไม่ดี
ผมก็เคยเนาะพ่อกับแม่ผมก็เฮ็ดงานด้วยพี่ผมก็อยู่บ้านกับตากับยายจังซี่ล่ะ
นะ
ก็พ่อกับแม่ก็ส่งไปแต่เงินเพิ่นก็บ่เห็นนำเพิ่นเพิ่นบ่ได้เห็นนำเฮาจังซี่น่ะ
หาเมียมึงเห็นเบาอยู่ ไปหาเมียก่อนมึงเห็นเบาอยู่
เลิกแล้วบ่
ชีวิตเนาะ นี่แหละผมเลยจะคิดว่า
มึงดูได้เฮ็ดปล่อย
เรียนจบมาอย่างไร
นี่
ไม่ต้องมาทำงานโรงงานไม่ต้องเป็นราชการเนี่ยทำไงถึงจะรวยเนี่ยผมตั้งในชีวิตผมอยู่
นั่นแหละ หัวร้อนเลย
อีหยัง
นี่นี่ลูกพี่มันตั้งในชีวิตของเลย
อีหยัง
ทำไมเรียนจบต้องมาทำงานต้องเป็นข้าราชการเป็นตำรวจเป็นครูเป็นหมอสินะ
บอยอย่ามานั่ง จะลม
แล้วที่พอมึงมีเนี่ยมึงพัฒนาบ่ได้วะเรื่องไหน ประมาณนี้นะในความคิดก่อนนะ
คิดเองจนตัว
สิเอาไรเครื่องแท้
เพื่อนก็ว่าไปกู้เงินมันบ่ได้ดอกมันบ่รุ่งเขาว่า กู้เงินมันบ่รุ่งดอกผู้ใดเฮ็ดรุ่งก็สำเร็จสำเร็จไปก็มันก็มีน้อยเขาว่า แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาสำเร็จไม่สำเร็จ
กินแห้ง แบตสิเบิดดิ
ทุกวันนี้โลกโซเชียลมันสูงแล้วอย่าไปซีเรียสมัน หาเงินง่ายทุกวันเนี้ย
แนวไหนบ่รู้ก็ถามกูดิล่ะ
แค่เต้นถอดผ้านี่ก็ได้ตังค์แล้วทุกวันเนี้ย เรื่องอะไรมากมายหรอก แต่ก่อนนี่ทำงานโรงงานนี่โอ้โหเหงื่อหำหน่อยนะครับ ส่วนจะได้เงินเขา200 300อะไรเงี้ย เงิน300ตกแรงมาซื้อเบียร์200ไปแล้ว
อันไหนบ่รู้จักถามอยู่เด้อ แนวไหนบ่รู้เรื่องถามอยู่เด้อ
เป็นวะ อันนี้คือว่าเสวนากันแบบ เรื่องความจริงครับว่าการทำงานเนาะ
เอาใส่มือ
YouTube
แล้วคนพ่อแม่เขารวยเขาสั่งมันน่ะก็อันนั้นเรื่องของเขาครับอันนี้ผมแบบบอกตามความจริงเนาะ พ่อแม่เขารวยเขาก็สั่งทางปูทางเขาไปแล้วเนาะนั่นหมดละ
นี่แหละ
แซ่บแล้วบ่
อันนี้เขา
แต่แบบเลี้ยงมึง
พ่อแม่ไม่ได้ปูทางไว้ให้เนาะเขาก็ต้องหาต้องเฮ็ดต้องสั่ง
มีเปรี้ยวมีครบบ่
อีหยัง
จ้ะ
เอาแซ่บเอาแซ่บทั้งตัว
แซ่บทุกขวดหนู
คันให้กินนี่ก็แซ่บแล้วแซ่บเบิดล่ะ
แซ่บ ว่ากินซอยจุอยู่บ่กล้ากินซอยจุอยู่นี่นะ
มาติจวนแล้ว
เนื้อมันบ่งามคือจังอยู่บ้านไหม
อันนี้ไม่ยัง
อยู่แถวไอ้ภาคอีสานเฮานี่โอ้ยแจ๋ว หอมขี้เพี้ยนี่หอมห่วยๆหมดแล้ว งัวไม่กิน กินเฟียงกินไอ้หญ้าไหม แซ่บ
<coughs> ไปหาสักทีสองทีสามดิ
เนื้อเต้นดุบๆพู้นแหล้วลงขาเนาะ โล200กว่าบาท280 290พู้นแหล้วตะกี้ แต่ซุมื้อนี้คันไปตลาดนี่380นะครับ เนื้อบ้านผมแพงเด้อแถวไอ้หนองคายแถวอุดรนะ เพราะว่ามันเป็นงัวที่แบบเขาเจ้าเลี้ยงนำทุ่งนำนาแหมเขาเจ้าบ่ได้ให้แบบ ให้ข้าวโพดให้หยังให้พวก
หัวอาหาร
หัวอาหารกินซี้นะ เพลี้ยพวกเพลี้ยพวกนี่หอม
มันกินหญ้า
หอมกินดีพวกนี้หอมซอยจุซอยหยังนี่โอ้ย
หญ้าอ่อน
ถูกใจคัก มา อะไรฮะครับจั่วก่อน เป็นไง มาซุมื้อนี้สังคมใช้หน้าโทรศัพท์ <laughs>
เป็นนาที15 นาทีใครจะมาเบิ่งเฮาอะ ต้องไลฟ์สดเบิ่งแถบ มันนี้เปลี่ยนไหมเนาะ
ว่า
สวัสดีครับแล้วก็ ไลฟ์สด
อาศัยแบบ เราเอาไปเบิ่งย้อนหลังความหลังบ่ได้เบิ่งก็ช่างบ่ดอกครับคันบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าก็ลงไว้เพราะว่า YouTube มันก็บ่ปิดอยู่แล้ว มันคล้ายๆไปอัดวิดีโอไว้ให้เราเบิ่งย้อนหลังจั่งซี้นะ ตายจากกันไปมาเบิ่งกันจั่งซี้นะ
ติดตามนะครับ FC ผู้ใด FC
เออเข้ามาแล้วก็อย่าลืมติดตามกด
สายจวด
Subscribe นะครับให้เป็นกำลังใจกันครับ
สาย สายจวดเท่านั้นค่อยจะเข้าใจ
เออ เพราะว่าเราก็คนอีสานบ้านเดียวกันครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันครับ เราก็บ่มีหยังดอกก็ทำงานเลิกงานมากินข้าวนอนจวดนอน บ่มีหยัง ชีวิตคนเรา
จมยังก่อนเนี่ย
เออ เขาเอิ้นเว้าใส่หน้าโทรศัพท์
นี่เธอกับบอกอยู่ผู้เดียวสิ
เอ้า
เมาบ่เฮ้ย
ตั้งแต่ไปสมัครงานนี่บ่เคยย้านเทื่อ บ่ได้เบิ่นนะ
เมาบ่เฮ้ยสิ
ไปสมัครงานนี่บ่เคยย้านเด้ ฝ่ายบุคคลมาถามจั่งซั้นจั่งซี้บ่เคยย้านเด้อ
อีก2 ปี40แล้วบ้างครับเบิ่งครีมเพิ่น
ปวด
เพิ่นสนับสนุนให้เบิ่งครีมเด้อบ่แม่นแสงไฟเด้อครับ
ติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวผมสิรีวิวอยู่ สบู่ครับใส่สบู่ครับ
จมูกบ่ได้เฮ็ดนะครับ
นี่แต่อายุ40นะครับเดี๋ยวอายุ40ครับ
40แล้วครับ
ใส่สบู่เดี๋ยวผมสิรีวิวอยู่ ถ้าเบิ่ง
แต่ว่ายิ้มยิ้มหลายมันเห็นอยู่ร้อยธรรมดา
ฮะ
เอาเบิ่งนี่
มีงานแล้ว
ประมาณนี้แหละ
ออกการเร็ว
เจ้าว่าผม18ครับ
อันนี้18 ปี
18กับ4ไปแล้วเด้อ
ถ้าเป็นบ่เป็นลูกเป็นไงเด้
ผู้ใด ผู้ใดอยากได้ลูกอยากได้นั่นน่ะติดต่อมานี่
กล้าบ่ กล้าบ่
ผู้ใดมีลูกยากอยากมีลูกน่ะติดต่อมานี่ ก็มาอยู่กับผมกับ2 อาทิตย์นี่ล่ะ ตีเป็นพวงก็ยังมานี่ไหม
ผู้ใด
ออกมา12โตเห็นไหม
ผู้ใด
<laughs> บอกห้าครับบอกห้าเสือบอกห้าเสือ วิ่งดอก กะ
เอา โอ้
แซ่บครับ ขัวหนู เขาเป็นขัวดอกขัวกิ้งนี่เคยขัวกิ้งหนู
ฮะ
แซ่บ
อีหยัง
ได้อยู่ได้อยู่
กินข้าวอยู่บ่กินข้าวอยู่บ่
กับแกม แกมบ้านเขา
เดี๋ยวดูดีดีดาดา
เอาไปกินแล้วบอลละ
เข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ คันบ่มักก็คอมเมนต์ให้สุภาพแหน่จักหน่อยนะครับ
ปวด
เพราะว่าคนเรามันก็ต้องการกำลังใจเบิดซุคนล่ะ
ท้อง
มันก็เฮ็ด คันคนบ่ถูกใจก็เลื่อนผ่านนะครับมันก็คือจั่งว่าหั้นล่ะ ผู้ใดก็อยากได้กำลังใจเบิดนั่นล่ะ
ถึกตีนบ่คือถึกเลขว่าซั่นสาธิตว่า
ข้าวเหนียวเบิดยูติบของเฟิร์สก็มีอยู่ในหัน
ผู้ใดคันคอมเมนต์แบบนั้นจั่งซั้นจั่งซี้นี่ก็เข้าใจอยู่ครับคอมเมนต์ก็ให้มันสุภาพแหน่จักหน่อย
เจอคอมเมนต์
ว่าผู้ใดล่ะคันคือคอมเมนต์แบบกวนๆจั่งซั้นน่ะมันก็เสียกำลังใจ มันก็ บ่ว่าผู้ใด เดี๋ยวคอมเมนต์กวนๆน่ะ
เออ yes
หัวหน้าสาธิตเพิ่นบอก
หาพร้อมกัน เอา
โอ้ย
มันบ่มีแนวกลับ
แต่มากๆก็เลื่อนผ่านครับ
เด้อ
เลื่อนผ่านเลื่อนกันไป
มึงยิงเป้าแดงเหรอเป้าแดงเหรอ
เอาพักนี่
เพราะว่าคนเรามันก็เฮ็ดถูกใจกันซุคนมันก็บ่ได้หรอกครับ
เป้าแดง ยิงเป้าแดง
บ่ถามโอ
มาแม่
ไหวเอาเครื่องบิน
บ่ถามโอบ่
โอ้ยมันเหลือ ต้องไปเสียโอน
ก็
ลงรถไป
เอาขอเจ้าไหมไผ่เอาเนื้อตังมา มันมีคนเอาขึ้นไป
เงา
ประธานได้
พอแล้ว
ขึ้นไปเลย
30 นาทีลงไหน
โก้โก้โก้
ไวไฟโหลด
โอเค
มาโหลดเร็วอยู่
<coughs> โหลดเร็ว
ชนแม่งเลย ร้อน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  ชนแม่งเอา
อ้าว
ก็
ขายออกให้ยัง ขายออกมากินที่เก่า
ชิมชิมชิม
ก็ดีอะครับ
เปิดคน
คนเราชีวิตเนาะ
เริ่มมืออยู่ในซ่อน
เกิดมา
ถ้าไปใครขึ้นหลัง
เออป่าน
บางคน
ว่ามีกี่ตักไป
หล่อหน้าตาดีจนก็มีครับ บางคนหน้าคือจั่งไอ้
เอาดีบ่
ฮวกเซาห่มรวยระดับล้นฟ้าก็มี มันก็ ต้องเข้าใจกันนะครับ
ยิงน้ำเพื่อ
คนเราวาสนามันต่างกัน
กินบ่
ฮะ
ไม่อิ่ม
แล้วก็สู้ครับสู้นำกันซุมื้อนี้ โควิดหายนี่ จวด จวด สวัสดีครับจวด
ไม่อยู่แถวนะจวดจวด